นี่กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไม Infinity Gauntlet เราหายไปไหน เฮ้ย Infinity Gauntlet หาย หายไปไหนอะอุตส่าห์หามาได้ แล้ว เดี๋ยวนะ What it did? No, Infinity Gauntlet No ฆ่าตัวตาย อือ อือ ถอดชุดเกราะจะได้ตายไวๆ Infinity Gauntlet หาย อือ เฮ้ย อือ เอามา คลื่นน้ำ ไม่นะ ต้องวางรูปภาพสิ นี่คือน้ำ นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้จัก โอ้ ใช้ได้ ว้าว อาหารเพียบเลย เสียงอะไรวะ ขอไปนั่งร้องไห้ในโรงจอดรถก่อน เอา ทำไมประตูมันไปในประตูรถลงรถมันเปิดไว้อ่ะ แล้วนี่คืออะไร <gasps> ปืน กัน ผิดกฎหมายปะวะ โอ้ยรถอย่างแรง
What?
รถแรงโอ้ รถแรงเกิน เมื่อกี้เหมือนลอยได้ด้วยนี่ ปูดดีด อุ้ยใส่เกียร์หมาปูมนทวิชแมปอะมิโน กดอะมิโนที่จำเป็นไม่ใช่ โอ้ยรถแรงมาก โอ้ ฉันเชื่อว่าคนไทยบินได้ คุณ ตัวมาอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่มันหน้าบ้านนี่หว่า โอ๊ยใจหายหมดว่าอะไรแตก ชวิง ฉันเชื่อว่ารถบินได้ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นกับรถ โอ้ วน เฟี้ยวเลย โอเครถมันทำให้ฉันสามารถลืมเรื่อง Infinity Gauntlet ได้ เพราะมันมีของทดแทนแล้วไงล่ะ ติดอีก เอาเข้าไป จำได้ว่าที่นี่มีห้องใต้ดินใช่ไหมเราจะขอไป ซุกหัวนอนในห้องใต้ดินสักแป๊บ อ้าว เฮ้ยโอ้โห ว้าววุบ ปุ๊บนี่หัวโขกไป ฮะ ห้องเก็บของ
ไม่ขอบจิตนะ
นี่ไง เอาเงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <gasps> ปืน ยา นี่มันคลังปืนดีๆของเราเลยนี่หว่า นั่นคืออะไรน่ะ ฉันไม่รู้จัก <laughs> ห้องนอนแบบปลอดภัยเปิดไฟดิ
ไฟ
เปิดไฟ
ไฟ
เงียบๆจ้า อ้าวล่วงล่วงล่วง เดช
เออ
ออกข่าวหน้าหนึ่งมีเด็กตกจากที่สูงตาย ไม่ควรย่อจริงๆ เนี่ยขนาดตกจากที่แบบเนี้ยเลือดลดไปแค่ครึ่งหลอด ถามจริงชุดเกราะรับ damage พระเจ้าช่วยขอกระโดดอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจบู บุญ ฮึมฮึบ และลงตรงนี้ อ้าว โอ้ jump booster ยัดโอเค โอ้ยโอ้ยกระต่ายเข้าสิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ละ เฮ้ยสวัสดีเจ้าภาพโครงกระดูกที่กำลังนั่งอยู่บนอะไรก็ไม่รู้เตะมัน มองใกล้ๆนี่แกมันก็แค่บล็อกธรรมดานี่หว่าเดี๋ยวพอมองไกลๆ <gasps> นี่เราจะให้ทุกคนมองเห็นหน้าตาอันแสนหล่อเหลา ของเรานี่เอง เบาะ แอร์เบาะรองตูด เดจาวู เจ้ารถนั่นทำให้เราสามารถท่องไปได้ทั่วโลก เราชอบขี่รถคันนั้น บ้านหลังนี้ก็ใหญ่จน เวียนหัว เอ๊ะจำได้ว่ามันมีโรงรถนี่ รถมันพัฒนาหรือยังอ่ะ ไปทางไหนแล้ว เราปิดตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไม่อยากล่วงกด โรงรถน่าจะอยู่ข้างๆกับไอ้รถธรรมดาเลย เปิดประตูไปงั้นอะไม่ได้ขี่หรอก โอ้แต่ขี้เกียจเดินอะบุน บุนบุนบุน บุน ลงอย่างนุ่มนวล เฮ้ย รถ ไอแซคนิวตันไม่ถูกใจถึงสิ่งนี้ เรนทอรี่ ชัดเจน <gasps> เอมโล ข้า ของรักของข้า นี่มันเอาไว้ผลิตของเลยใช่ไหมเนี่ย มีดแบบ nano blade มันต้องนาโนอิโต้ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันอยู่นี่ไงล่ะ <laughs> ฮอกอินเลยเข้ามาเนี่ย เฮ้ยนี่มันมืดแล้ว แต่เราก็ยังอยากขับรถอยู่ ฮะเราทำอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า วุนทุก ไงส่วนที่เรา อาศัยอยู่ใช่ไหมไม่ใช่ อ้าวล่วง นี่ไง โอ้ไปละอ้น เอาไอ้ชุบ ไปเลย ปิกาจู สายฟ้าแสนโวลต์ ติดหัว อู้ ทำไมมันช่าง slowly บุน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 นี่เข้ามาแล้ว อุ้ยไอแซคนิวตันไม่ถูกใจสิ่งนี้ นอนแล้วไปแว้นต่อปุ๊ชุบนี่เนี่ย ไม่ I am God ไปเลยพ่อ not ไอแซคนิวตัน จำได้แล้วตรงนั้นมันเป็นป่าสินะ เราควรที่จะสร้างพวก village เจอดูด บูนบูนบูน บูนอ้าวล่วง บูน ว่ายน้ำซะ เจ้ารถพิฆาต บูน บูนบูน เอ๊ะ แล้วทำไมเรารู้สึกง่วงวะ ช่างมัน เรารู้สึกง่วงก็ไปนอนดีกว่า นอนจริงนอนปลอม นอนละ แล้วฝันดีจะอาวุธทั้งหลายของฉัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ สงสัยว่าเจ้านี่มีพลังอะไร พลังที่ทำให้ฉันเป็นซูเปอร์แมน โอเคนอนดีกว่า